สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณ2 คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 เด้อค่ะเด้อ ลาวสตาร์ลงให้แล้ว สายขยันไปลาวสตาร์แตกกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องค่ะ สุดยอดสุดปัง อ่ะ ชอบจัดขัดผ่าน เข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะ สายขยันที่ว่าเลขเด่นประจำวันลาวสตาร์เดินดีสุดๆ เมื่อวานแตกทั้งบนทั้งล่าง มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ไปละหันลาวสตาร์ แล้วก็เฮาก็ต่อด้วยฮานอย 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ จะเป็นลาว จะเป็นรูด 4 นอยถึง 5 นอย ของเซียนหนุ่มเมื่อวานแตกกันสนั่นหวั่นไหว เข้าไปสามรอบ รอบแรกเข้าไปรอบสามัคคี 21 ตรงๆ 21 ตรงๆ ขอโทษ ขออภัย ตำกล้องเนาะ 21 ตรงๆ เข้าไปรอบสามัคคี แล้วรอบที่สองไปรอบพิเศษ 30 ตรงๆ ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 31 ตรงๆ มีแต่ตรงกับตรงแท้ละเซียนหนุ่ม คือโพดโพแตงโมแตงช้างแท้ละเจ้า มื้อนี้ว่าจังใด ไผสิตามเซียนหนุ่ม ขึ้นหน้าปกหน้าจอดูกว่าหมู่เด้นี่ สุดหล่อนี่ เป็นจั่งใดแฟนคลับเพิ่นทางอุบล มีผู้ไปบ่ฮานอย หรือไปแต่ลาวพัฒนาบ่ ไปต่อบาดนี้มา ยับมาเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง ไปยาวๆ เลยเด้ บ่เว้าหลายยายห่าง เสียเวลา พุ้นแล้ว แม่นบ่ล่ะมาดามติ แม่นอยู่ห่าลางเทื่อ ฟังดีๆ เด้อ ห่าลางเทื่อ <laughs> ห่าลางเทื่อยาวอาดลาด ลืมกลับมา อ่ะ ไปต่อบาดนี้ ไผสิไปกับเซียนหนุ่มยับมา พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปัง เฮาก็ดีใจนำ เพิ่นก็ดีใจคักกว่าเฮาอีก คันเลขบ่เข้าบ่ปัง เศร้าหลายกว่าเฮาอีก เซียนหนุ่มให้มารูด 4 นอยถึง 5 นอย 0 กับ 2 สองตัวสี่หาง 03 04 23 24 เบิ้ลจะเป็น 00 22 สามตัวสามหาง 20 023 024 002 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 23 24 สามตัวเน้นเม็ดเดียว เอ้ย สองหาง 023 024 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดี ของล็อกกิ๊กพารวยก็ได้ไปสองรอบ ไปรอบพิเศษ 30 ตรงๆ ต่อด้วยรอบ VIP ก็ 31 ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 2 กับ 3 สองตัวสี่หาง 34 35 24 25 เอ้า ให้มาคือกันไหน 24 โอ้ 24 เนาะ 24 25 บ่แม่น 24 ตรงกันกับเซียนหนุ่ม เบิ้ลจะเป็น 22 33 สามตัวสามหาง 324 325 332 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 34 24 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 234 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ช.เชษชัย เอา คือบ่ไป ช.เชษชัย บ่อนไปแต่เซียนหนุ่มกับล็อกกิ๊กติ งวดนี้งวดนี้เนาะ อ่ะ ขอโทษขออภัยแทน ช.เชษชัย ของเพิ่นบ่เข้าบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้แตกก็แตกละหูดละหุย พ่อแม่พี่น้อง ผู้บ่แตกก็บ่แตกเนาะ ละหูดละหุยมาอีกแล้ว เอาไปต่อของ ช.เชษชัย กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่น มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ ช.เชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง 91 92 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 สามตัวสามหาง 901 902 990 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 92 02 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 902 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัย แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็บ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณไม่ผ่าน กราบขอโทษขออภัย อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ ซองสุวรรณให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 9 กับ 1 สองตัวสี่หาง 94 95 14 15 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 สามตัวสามหาง 914 915 991 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 94 14 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 914 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางว่าจังใดเพิ่นก็ให้มาทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยฮานอยลาวพัฒนาก็มีเข้ามีหลุดเนาะแล้วก็อันลาวสตาร์ลาวสามัคคีโอ้มีทุกอันทุกอย่างเอาไปต่อเป็นของลับนางฟ้ากะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปต่อ แรกรับนางฟ้าให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย6กับ8 2ตัว4หาง67 68 87 89เบิ้ลก็จะเป็น667 66 88 3ตัว3หาง687 689 686 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่67 87 3ตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว687แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มากกับบ่ผ่านห้วยบ่ผ่านหลายคนอยู่เด้อหรือแม่นมาดามเฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูกเนาะคือบ่ผ่านหลายท่านหลายคนแท้บ่แม่นเบิ่งให้เพิ่นบ่ถูกบ่แม่พี่น้องค่ะอ่ะไปต่อขอโทษขออภัยคันเฮ็ดบ่ผิดโอ้คันเฮ็ดบ่ถูก <laughs> คันเฮ็ดบ่ผิดบ่แม่นมาดามว่าสิว่าสิเด้ว่าติอ่ะขอโทษขออภัยแฟนคลับของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย5กับ7 2ตัว4หาง54 56 74 76เปิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง574 576 557 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่74 76 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว574แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของดารามาดามกับบ่ผ่านอีพ่ออีเมียมัตตนายคักแท้เป็นหยังคือบ่ไปละมาดาม โอ้ยเนาะแม่นอยู่เด้เนาะบ่มีจักโตเด้เนาะแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อค่ะขอโทษขออภัยแฟนคลับ มาดามให้วันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วยมื้อนี้ต้องไปแท้แน่นอนล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปแท้แน่นอนว่าซั่นอ้าวพุ่นละ4โมงครึ่ง5โมงครึ่ง6โมงครึ่งทุ่มครึ่งถึงจะรู้ว่าไปหรืออยู่เนาะมาดามให้วันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย9กับ0 2ตัว4หาง9 1 9 2 0 1 0 2เบิ้ลก็จะเป็น99 00 3ตัว3หาง901 902 990 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่92 02 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว902แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร อ่ะ ส่วนสิจบแต่ละคลิปพ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงนี้เพิ่นหาเสียง เทิงเสียงเคียง เสียงกลอง เสียงเพลง เสียงลำ ไปต่อบาดนี้ผู้ใดติดตามเลขเด่น เลขเด่นรูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย เลขเด่นรูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วยก็จะมี 3 มี 4 มี 5 เลขติดมี 7 มี 8 มี 9 จับคู่ก็จะได้เก้าหาง เมื่อวานนี้บ่ผ่าน ผ่านแต่เลขเด่นหลายรอบหลายอันอยู่ แต่ว่ามาดามบ่ได้มักให้ แต่ว่าเมื่อวานซืนเข้าไปสองรอบเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ แล้วก็สองงวดติดพุ้นเด้ สองงวดติด เมื่อวานนี้หลุด มื้อนี้มื้อใหม่ จับคู่ก็จะได้เก้าหาง 73 78 79 4 47 48 49 57 58 59 อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เน้นทุกหางละไปกลับ เพิ่นว่าหมานอยู่ว่าซั่น แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นรูด 4 หน่วย คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นลาวสามัคคีเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้กะสวัสดีค่ะ